ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับในคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งเป็นเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบิ่นครกรุ่นสแตนเลส1หัวเตาขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่ ซื้อกันมาประจำนะครับสำหรับลูกค้าคนและเจ้านี้นะครับก็แนะนำเตาเรามาตลอดนะครับเพราะว่า ขายเครื่องหยอดขนมครกนะครับซึ่งครั้งต่อไปเราถ้าเกิดสนใจเครื่องหยอดนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามที่ร้านตลาดไทแก๊สได้เลยเรายินดีนะครับส่งต่อให้คุณลูกค้าได้ของดีมีคุณภาพนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับก็มีหัวปรับ เข้าถังแก๊สและก็สายนะครับเป็นเตาวาล์วโยกนะครับแรงดันต่ำนะครับสังเกตวาล์วโยกนี่นะครับถ้าเกิด ขวางอย่างนี้ก็คือปิดถ้าเปิดก็ดึงเข้ามาหาตัวเรานะครับก็สังเกตง่ายไม่สับสนใช้ไม่อันตรายแล้วก็มีฝาปิดนะครับแล้วก็มีเบ้าที่สีดำๆเลอะๆอย่างนี้คือเราได้เผาเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ไม่ติดแป้งนะครับ เราเผาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ เป็นเหล็กหนาส่วนเตานะครับจะมี ยื่นขึ้นมาสูงๆเนี่ยนะครับตัวนี้นะครับประโยชน์สูงนะครับเพราะว่าเวลาวางเนี่ยครับ แผ่นจะอยู่ข้างบนนี้ไม่ไปปิดรูนะครับก็ทำให้ ความร้อนได้ทั่วถึงนะครับทีนี้เรามาลองไฟกันนะครับอันนี้ครับอันนี้เปิดปิดอยู่นะครับเปิดอันนี้ครับอันนี้วงนอกนะครับ ซ้ายมือวงนอกขวามือวงใน นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งถึงกันนะ เนี่ยสักพักก็วิ่งถึงกันอย่างนี้นะครับทุกรู นะครับติดทุกรูนะครับบางสูตรก็ปิดวงในใช้แต่วงนอกก็แล้วแต่ความถนัดของคุณลูกค้านะครับอันนี้เป็นสแตนเลสพับขอบเลยนะครับ โครงเราสแตนเลสหนาพับขอบ นะงานพับขอบเนี่ยถือว่างานยากนะครับเพราะว่าเวลาลูกค้าจะใช้บางคนเนี่ยใช้หมุน เรียกหมุนเบ้า แต่เวลาหมุนเบ้านะครับนี่ครับ หมุนเบ้าคล่อง นะหมุนเบ้าคล่องนะครับแล้วก็ บาดหัวเตาตัวนี้มันไม่บาดมือเพราะเป็นขอบนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นของ M ตา M ไซส์ M นะครับไซส์ เบ้าตา M ถ้าลูกค้าเขาสั่งเบ้ามาแล้วแต่นะครับบางคนก็เอาตาไก่ตา M นะครับตา M แบบร่อนตาไก่แบบแคะอย่างเงี้ยนะครับบางทีถ้าเกิดจะไปใช้เตาขนม ครกสิงคโปร์ก็ใช้เปลี่ยนแต่เบ้าเอาก็ใช้ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับเรามี1หัวเตา2หัวเตา3หัวเตา4หัวเตานะครับหรือจะตัดแยกยังไงเรามีให้คุณลูกค้าตาม ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าที่แวะมาดูแวะมาชมนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศหนาวๆนะครับ ก็ขายเตาคนขายของร้อนๆนะครับ ก็ดีตอบโจทย์ให้คุณลูกค้าได้ดีมากนะครับ สนใจโทรเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับ ช่องทางติดต่อ Facebook ทาง YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้ร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ